สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเกม อาร์ โอ วี นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม อาร์ โอ วี นะครับ เทพเจ้าแวนมาแล้วอะครับตอนนี้
Prepare to engage.
One shot, one kill.
แวก แวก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 มาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับโอ้ยโอ้ยมาดิครับมาดิครับพี่มาดิครับพี่ครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่พี่ครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่พี่ครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่พี่ครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่พี่ครับพี่โกงเกินไปเปล่าครับพี่โอ้โหพี่เก็บเลือดได้ไงครับอืมพี่เก็บเลือดเกินไปเปล่าครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับใจเย็นครับพี่ครับใจเย็นครับพี่พี่ครับพี่ครับโอ้โหพี่ครับพี่เล่นแรงครับพี่เล่นแรงพี่เล่นแรงครับเนี่ยโอ้โหพี่เล่นแรงครับพี่เล่นแรงนะพี่เล่นแรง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 เฮ้ยพี่แตกนะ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 ครับ แตกครับแตกครับพี่ แตกเอานะครับพี่พี่แตกแหวกแหวกแหวก ทีมพี่ก็แตกนะครับทีมพี่ก็แตกด้วยครับ อ่าแตกแตกนะครับแตกนะครับแตกแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โหเกิน เฮ้ยเราคือราชา อาร์ วี ตัวจริงเปล่าวะ อาจจะใช่นะ
Don't worry,
ไปไหน
I've got my way.
ไอ้ไก่เอ้ยไอ้แก่ไอ้แก่ไปไหน ไอ้ไอ้แก่ไอ้แก่แวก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 เอาไอ้แก่เจ็บไอ้แก่เจ็บครับไอ้แก่เจ็บ อ้าวอ้าวไอ้แก่เจ็บแล้วไอ้แก่เจ็บแล้วแวก แวกโอ้ย เจ็บนะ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 แล้ว แวก แวก แวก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 
Always one step ahead.
แวก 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 โอ้ย ไปไหน แก่ไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ โอ้กูตีป้อมก่อนครับอือหือกูตีป้อมอ๋อ แวกแวกแวก แวกแวกแวก แวก แวกแวกแวกอืมอืมอืม อืมเอาไว้เจ็บนะเจ็บครับเจ็บเจ็บมากครับเจ็บมากครับเจ็บเจ็บครับเจ็บครับอือหือเจ็บครับเจ็บครับพี่ พี่ครับใจเย็นครับอือหือพี่ครับพี่ครับใจเย็นครับพี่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 ครับกูไม่กลัวมึงหรอกครับอือหือเฮ้ยกูตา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 ย กูตายครับกูตายครับพี่พี่ครับกูตายครับ แหวกไปครับ จะตีป้อมมึงครับพี่ ป้อมมึงแตกแน่นอนครับอือป้อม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 แตกแล้วครับป้อมแตกแล้วครับป้อมแตกแหวกแหวกไปครับแหวกไปตึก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  ตึกตึกก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่นะพี่อะ โอ้พี่ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ครับโปกเหมือนเด็กอนุบาลเลย เหมือนเด็กอนุบาลเล่นน่ะเออ ไม่จะโม้เราก็โหดที่สุดเกมไฟแล้วไออาร์วีแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแวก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 ไม่ธรรมดาเราอะวะไม่ธรรมดาเรา โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะเจ็บนะนั่นน่ะเจ็บนะนั่นน่ะ เว้ยเฮ้ยสมุนสมุนยิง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 แวก โอ้ยแตกแตก มา มาสิครับ ไม่เคยกลัวพวกมึงอยู่แล้ว แหวกแหวกเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไปว่ะแหวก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 เฮ้ยเกินไปเกินไปว่ะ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 คนดูคนดูเกินไปว่ะเกินไปว่ะเกินไปว่ะครับ แล้วพี่ก็โหดเกินไปอะครับอือ มาท้ากูมาท้ากูเป็นไงโอ้ยมาท้ากูคุณป้อมยิง ป้อมก็ยิงไม่เจ็บเท่าไหร่นะ ลืมใส่พลังอะไรให้ป้อมอะครับอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะนั่นน่ะเจ็บนะนั่นน่ะเจ็บนะนั่นน่ะโอ้ยไม่โดนหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ทำอันติไม่โดนงั้นเข้าแล้วงั้นเข้าแล้วตายแน่นอนเลย อุ้ยไอ้แก้ไอ้แก้ครับใจเย็นครับไอ้แก้ครับไอ้แก้ครับใจเย็นพี่ พี่แก้ครับใจเย็น เอาเอาทำกู ทำกูทำกูเอาทำกูแตกแตกเอา แตกเอาแตกเอาเอาแตกนะแตกนะแตกนะ แตกนะแตกนะโอ้ หนอดับราชา ตีป้อมตีป้อมพี่แกตีป้อมพี่แกโอ้ยตีป้อมโอ้ยป้อมแตกโอ้ป้อมแตกครับ เอาชนะแล้วเหรอ แป๊บเดียวเองนะ งงเลยงงเลย